พนับถือกัน
เอาใช่สิ
อ๋อนี่
คนเขาบอกว่าอย่างนี้คุณบอล
ครับ
ถ้าพี่ทั้งสองคนเลิกจัดรายการแล้วไปอยู่กับติ๊กเอแบกก็ได้จากติ๊กว้าว
เฮ้ย ว้าว
เฮ้ยจริงป่ะติ๊ก
ป๋องไม่ได้เพราะป๋องมีคุณเอแล้วเนี่ย
เฮ้ยบอล
ฮะ
นายมันวันสุดท้ายแล้วนะนายจะตีกันอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ตีกันอยู่แล้ว
เฮ้ยติ๊ก
ตีกันตำรวจมาสิ
เฮ้ยติ๊กนี่พูดจริงติ๊กถ้าติ๊กฟังอยู่นะ
ป๋องผมไม่ต้องมาทำเสียงวัยรุ่น
เฮ้ยรักติ๊กว่ะ
ผู้ชายไม่เหรอ
ผู้หญิง
ติ๊กอะ
ก็ผมพูดผมเอ้ยติ๊กพี่ไม่เคยคิดอะไรแต่ถ้าอย่าให้ไปนอนด้วยอยู่ด้วย <laughs> อย่าให้ไปอยู่ด้วย ก็เพจเบอร์มา
คุณพูดจาจับจ้วงมากเลยนะ
ก็ดีนี่
แฟนคุณก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
อยู่ตรงไหนล่ะ
คุณอย่า
ก็มีท่านประธานนั่งอยู่พี่เปิ้ลนั่งอยู่
ตะกี้ แฟนคุณจะขอเข้ามานั่งในห้องจัดรายการคุณไม่ยอมให้นั่งเพราะว่าจะหลีหญิงไม่ถนัด
ครับผมดูครับคุณผู้ฟังครับดูครับ
อ่ะ ฟังสิครับจะไปดูได้ไงเรา ฟังครับคุณผู้ฟังครับ
ดูเพื่อนชั่วๆครับ
ครับ
มันกักมันกันตลอด
ทำไมได้ล่ะครับเพราะผมเป็นคนกันคุณเนี่ยผมเสียค่ากันเนี่ย
แหม
ไปเลยพี่ ผมอยากฟังพี่อ่ะ
เราจะไปออกเทปรายการของเรา
แล้วจะออกเทป
ออกเทปแล้วเทปไปโบกปูน
เทปรายการ
เทปรายการถามโดนและทำขายม้วนละ35 บาทนี่พูดเรื่องจริงนะครับ
จริงเหรอพี่
แล้วก็มี ร้านสีฟ้าเป็นสปอนเซอร์สนับสนุน
ใช่ฮะ
โดยผลิตกันที่
เฮ้ยพี่เปิ้ลอาปากค้าง ผลิตกันที่ ในห้องน้ำจริงๆ
นะฮะ
สมกับรายการ Toilet Show
ครับผมนะยังไงก็
ไปตั้งไมค์กันในห้องน้ำเลย
อุดหนุนกันแล้วกัน
ครับผม
ตั้งแต่1 กุมภาพันธ์นี้เดินหาได้เลยตาม
ร้านขายยาทั่วๆไป
ร้าน ขายยาทั่วไปไอ้นี่เรื่องจริงคุณบอลอย่าไปอามคุณผู้
ยา
ฮะ
ฟังมีตามแผงถามได้เลยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่วางขายบนแผง
เขาจะเก็บไว้ข้างล่าง
คุณผู้ฟังจะต้องไปถามจากร้านหรือคนขายเองว่าพี่เทปพี่บอลกับพี่ป๋องมายังนะครับแล้วเขาจะบอกว่าไม่มาไม่มีนี่นั่นคือมีและถามว่าอีก
มันเป็นโค้ดมันเป็นโค้ด
มันเป็นโค้ด เพราะจริงคือต้องพี่เทปพี่บอลพี่ป๋อง
เดี๋ยวผมไปถามดีกว่าผมคุณป๋องเป็นคนขายเทปดีกว่า
ครับ
พี่เทปพี่บอลพี่ป๋องมายังครับ มีไหมครับ
ไม่มีนี่บอลป๋องไหนนี่แหละ
อ๋อนี่แต่ว่ามี
แล้วก็มี
ขอซื้อม้วนหนึ่งครับ
ไม่มีนี่แสดงว่าชัวร์เลย
ฮะ อ๋อ35 บาทเหรอครับ มันเป็นโค้ด
เป็นโค้ดนะครับแต่ต้องจี้คนขายประมาณ3 ครั้งขึ้นไปนะครับเพราะว่าตอนที่เราวางแผงเรามีการส่งซิกกันเล็กน้อยเพราะว่า
เป็นรหัสลับใช่ไหมพี่
มันเป็นเทปที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกลิขสิทธิ์
ใช่
คือขายกัน
ถ้าไม่มีก็จี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถีบออกมาเอง
ไปเทปใต้ดิน
พี่ถามที่ก่อนจะโดนถีบออกจากร้าน
ถ้าถีบปุ๊บแปลว่าเขาตกลงขายละ
คือเขามี
ตกลงขาย
อ้าววันนี้จะเป็นการรวมพลนะครับคุณโดก็มา
อ่ะ ครับผม
เสียใช้ก็มาที่ชอบใช้ตังค์ซื้อเด็ก
เสียใช้มาแล้วเหรอ
ไม่รู้แต่เขาบอกมาในวันนี้
เดี๋ยวจะมาดิ
เขาบอกว่าเขาจะมาแต่เมื่อกี้ผมโทรไปหาเขาแล้วไม่เปิดเครื่อง
นั่นแหละครับนั่นคือหมายถึงว่ามา
แต่นี่
คุณหลวงคุณมีอะไรกับผมหรือเปล่า
เว้ยเดี๋ยวดิ
อะไร
ผมเห็นมาคุณได้รับอ่ะ
ว่าอะไรครับ
ว่า
ที่บอกว่าให้ช่างโก้
มันขึ้นมาไม่ครบ มันขึ้นมาเป็น error
คืออย่างนี้ครับคุณกิติพัฒน์
ฮะ
ลิมพสุตและคุณกพลทองพัฒน์ในฐานะที่คุณอยู่
แหมพูดชื่อเต็มนามสกุลเต็ม
พูดชื่อเต็มเดี๋ยวก่อนครับเป็นทางการกันหรือเปล่าครับ
แต่ว่าต้องมีเรื่อง แต่ว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่นอน
ครับครับครับผม
ฮะ
คืออย่างนี้ครับแจม FM ในฐานะที่คุณดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
อ่า
เมื่อเช้านี้ครับ
ฮะ
ครับ
ผมจัดรายการอยู่ Network FM
ครับ
อ่า
Smile Radio
ฮะ
ครับ ครับ
99.5 คุณโก้พลิ้ว
ฮะ
อ่าฮะ
ก็เดินเข้าไปหาผมครับ
อ่า
ครับ
พี่โด เห็นไหมเห็นไหมผมก็เห็นอะไร
อ่า
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ
อ่า
อ่า
ก็เดินมาดูก็มีสาวผมยาวอยู่คนหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ในห้องนี้ผมก็สงสัยว่าเข้ามาได้ยังไง
อ่า
ตามกฎระเบียบแล้วเข้ามาได้ยังไง
เออ
อ่า
ไม่ได้หรอกครับว่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ อีกแป๊บหนึ่ง
ครับ
พี่ มีตังค์ไหม
อืม โอ้โห
อะไรต้องพูด
ไม่ผมจะบอกความช่วยโก้มันให้วันนี้เรามาเผามันเลยดีกว่า
อ่า อ่า
วันสุดท้าย
แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนผม
เดี๋ยวดิจบเดี๋ยวพี่มีตังค์ไหม
จะ ครับ
เท่าไหร่ สัก1,000
โอ้ ผมรู้แล้วเอาไปทำอะไร
เนี่ยพี่โด
พี่
ไปดูนกดูปลาแถวรัชดาใช่ไหม
เขา โอ้ยไม่มีหรอกผม
โรงแรมปอใช่ไหม
อะไร
ไม่มี
พีทอิน
ผมมีจรรยาบรรณ
เลข718ล่ะ
เฮ้ย
แล้วยังไงยืมตังค์ 1,000
ก็ ผลสุดท้ายผมก็เลยให้ไป 1,000
เฮ้ย
โอ้โหพี่โด
โดนให้จริงเหรอ
แล้วเขาบอกว่าอะไรป่ะถือว่าสนับสนุนน้องๆแล้วกัน แล้วก็ตอนที่ผมเลิกจากรายการที่เขายืนอยู่หน้าลิฟต์เขาก็ยืนอยู่กับ
ครับ
ผม
สวยไหมถามจริงสวยไหม
สาวผมยัง
ก็พอไปวัดไปวาได้
เออ
เขาบอกว่าชื่อน้องสุใช่ไหม
นี่มันไม่เลือกเลยเหรอมันไม่เลือกเลยเหรอ
แล้วเมื่อกี้ผมมาเช็คครับเดินเข้ามาถึงเป็นไงก็
ครับครับ
แหมพี่จรรยาบรรณ
เออ
ผมบอกแล้วว่าคุณบอลเราปั้นคนผิดรู้งี้นะครับเราไปปั้นไอ้อาร์ม
อ่า
ไอ้แป๊ะอะไรนั่นยังดีกว่า
ก็ที่เมื่อกี้คุณบอลพูดถูกต้องเลยครับ
ใช่
ครับ
พอเดี๋ยวนี้นะครับมีตำแหน่งหน้าที่เนี่ย
ครับผม
ยศถาบรรดาศักดิ์
แต่ก่อนนี่เป็นช่างทำได้ทุกอย่าง
โอ้ยใช้ร้อยได้ร้อย
อ่า อ่า
นะครับจ้างทำอะไรหรือว่าทำอะไรต่อมีอะไรคือทุกอย่างได้หมด
ครับผม
พอหน่อยพอเริ่มมาเป็นโปรแกรม staff เข้าเฮ้ยพี่ป๋องอันนี้ผมทำไม่ค่อยได้นะพี่ผม
อ่า
มีไอ้นั่นไอ้นี่แบบมีไอเดียตลอดไปถ้าเป็นแบบผู้รู้ตลอด
อ่า ครับ
ก็อย่างนี้แหละครับ
อย่างว่าแหละครับก็ดูกันไปคุณผู้ฟังก็ตัดสินกันเอาเอง
ผม เสียใจจริงที่
เหตุผลหนึ่งที่เรายกทีมหมองที่พูดจริงนะ
ฮะ
ครับ
เราหนีมัน
ใช่
แต่เรื่องจริงนะอันนี้ผมพูดจริงคุณบอลเองก็ดีท่านประธานพี่เปิ้ลคุณโดผมเนี่ยเฮ้ยเรายังมีจรรยาบรรณว่ะ
อ่า อ่า
แต่
มีเหรอ
เด็กบางคนว่ะ
เราก็ เรา
มีเหรอ
มันยังมีนะมันยังมีมันยังมี
เดี๋ยวดิ มีนะมีเหรอ
มันยังมีนะ
เฮ้ย
เราส่วนมากเราจะพูดแต่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก
เราพูดเราเก่งพูดนะคุณโดแต่บางทีอย่างเมื่อกี้ที่คุณโดยกตัวอย่างมาว่ามีคุณก้อพาผู้หญิงมามัน คุณโดเคยไหม
เคยแต่ว่าเป็นเพื่อนผม
เป็นเพื่อนโอเค
อ่า
ไอ้นี่
เพื่อนผมลงจากสนามบินมาอย่างเงี้ยครับ
แต่นี่คือคนฟังพามา
อ๋อคุณ ที่เป็นแอร์โฮสเตสชื่อคุณอะไรนะ
คุณอู๊ด
คุณอุ๊ดอ๋อที่เป็นเรื่องเป็นราวกันตอนนั้นน่ะนะ
เฉลยสาวๆคุณก้อยฟังกันแล้วกันถ้าน้องๆคนไหนที่รู้เข้าไปเอาคนแรกเลยนะครับ
เออ อ่า
น้องโอทำงานอยู่แพ็คลิง
อ่า
น้องโอแพ็กลิง
น้องโอแพ็คลิง
อ่า
อันนี้ก็จะมาทุกเช้าเลย
เหรอฮะ
นะครับแล้วก็ซื้อข้าวมาสงสารเด็กมันถูกหลอก ไปซื้อข้าวมา
เหรอ
นะครับแล้วก็คนต่อมาน้องตอง
ตองนี่เรียนอยู่
โอ้โหนี่ก็ทั้งเรียนทั้งทำงานด้วยไอ้นี่ก็ตะบี้ตะบันหลงคุณโก้แบบโอ้ยเห็นหน้ามันใสหน่อยหน้าตาดี
ละ
สงสารเด็กมันอันนี้จะมาช่วงกลางคืน
ละฮะ
ต่อมาก็น้องต้นส้ม
ต้นส้มแม่นี่ผมอยู่ในเหตุการณ์
นะครับอันนี้ก็พอน้องต้นส้มนี่พอผิดหวังอะไรก็จะไปพึ่งพาน้องต้นส้ม
ผมได้ข่าวว่าผมไม่เคยเห็นนะครับแต่ผมได้ข่าวว่าพอแบบว่ามีอะไรหน่อยก็จะโซบอก
ใช่ก็จะร้องห่มร้องไห้
ร้องห่มร้องไห้
โดนเพื่อนๆแซว โดนเพื่อนๆแซวเสร็จก็จะร้องห่มร้องไห้ไปซบอกกับน้องต้นส้ม
น้องต้นส้ม
พอเราจะซบมากมันก็เอามือกัน
ต่อมาก็น้องเปิ้ลวัฒจักร
ต้นวัฒจักรด้วย
ครับผมวัฒจักร
ที่มาส่งไลฟ์นี่นิวตอนนี้มันเอาแล้วเหรอ
ครับผม
ไม่ใช่มันเอาเข้าไปอยู่ในโปรโมชั่นของมันแล้วเหรอ
ครับผมครับผมนะฮะ
รอดแล้วเลย
นะครับ
The Toilet Show.
ครับผมขอให้มีรายการนี้เร็วๆอีกครั้งหนึ่งจากหนุ่มผมยาวนะครับแล้วก็กินทูบที่ติดตัวพี่ป๋องลอยมาที่บ้านเหม็นมากจากคุณเอนะครับแล้วก็
เอที่แฟนคุณหรือเปล่า
สงสัย บอลเอ้ยเล่นแต่เรื่องนี้นะจริงๆนะคุณนะเสียดายพี่ป๋องและพี่โดมาก
คุณเปิ้ลฮะผมจะเล่าอะไรให้ฟังหน่อยมันเป็นความผิดของผมหรือเปล่าก็คือผมกับคุณป๋องเนี่ยเคยไปเที่ยวด้วยกันก็เที่ยว ไปนั่งสังสรรค์กันตอนกลางคืนใช่ไหมครับแล้วคุณพี่ชัยเนี่ยแกก็พาน้องรุ่นน้องมาคนหนึ่งเป็นน้องเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยมาก
สวยธรรมดา
หน้าตาดีหน้าตาดี นะพวกเราก็นั่งจีบกันทั้งคืนเลย
ใครนั่งจีบเดี๋ยวพวกเราสิครับคุณกับคุณโด
คุณด้วยป่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ถ้าคุณป๋องไม่จีบเนี่ยนะฮะก็คือให้คุณพ่อหาย แล้วคุณป๋องจีบแล้วพูดว่าไม่จีบแล้วขอให้พ่อตาย
คุณบอล
จีบหรือเปล่า
จีบ
คือผมไม่ได้คิดอะไรเขาได้ที่พูดจริง
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่คิดอะไร
ผมก็
คุณเนี่ยนั่งมองหน้าเขาชนแก้วอ่ะเขาตลอด
ก็แย่เขาพูดว่าถ้าพี่จะมาชอบพี่มีแฟนแล้วผมพูดอย่างนี้เลยนะพี่เปิ้ลบอกว่า
นี่พูดเองว่ามีแฟนแล้ว
โอ้ยผมมีแฟนแล้วอย่ามายุ่งกับผมนะ
นะฮะ
ผมก็พูดจริง
แล้วเพื่อนเนี่ยน้องเขาเนี่ยก็
ครับ
ได้เบอร์ผมไว้ก็เขาเพจมาผมก็โทรกลับไป
ครับ
เขาบอกขอเบอร์พี่ป๋องผมบอกพี่ให้ไม่ได้หรอกเพราะว่า พี่เขามีแฟนแล้ว
ครับ
ผิดจรรยาบรรณนะ
ใช่แล้วไม่รู้ว่าตัวเขาเองเขาจะให้เบอร์หรือเปล่า
ไม่อยากให้สถาบันครอบครัวเสียไป
ครับ ผมว่าจะขับรับอยู่นั่นแหละแหม ถามจริงที่มานี่มีอะไรต่อรองบ้างไหมเช่นเป็นลูกเจ้าของผับไหม
พูดดังๆหน่อยเข้ามาใกล้ๆพี่บอลหน่อยครับ
มีธุรกิจไหมของเป็นของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมีไหม
อ๋อโรงพิมพ์ครับ
โรงพิมพ์อะไร
พิมพ์แบงค์
ปลอม
โรงพิมพ์
อะไรจ๊ะ
วัชรินทร์
วัชรินทร์อ๋อเป็นโรงพิมพ์อย่างนี้ละถ้าพี่จะพิมพ์อะไรนี่ก็ง่าย
ง่าย
ถูก
ถูก
ดังๆหน่อยดิครับ
ถูกครับถูก
ถูกพิมพ์นามงนามบัตรได้ไหม
พิมพ์ไม่ถูกก็ไม่ติดดิ
พิมพ์การ์ดแต่งงานการ์ดอวยพรอะไรได้ไหม
ได้ครับ
แล้วอย่าง
งานศพเอาไหม
งานศพ
งานศพ
เดี๋ยวก็ยันไปนู่นเลย
พิมพ์ฟรี
งานศพพิมพ์ฟรีฮะแต่หมอต้องลงทุนหน่อยนะ
ไอ้นี่ก็ได้กำหนดการฌาปนกิจศพ
ยังไม่ตาย
ได้อันนี้มันเป็น pattern อยู่แล้ว
ยังอยู่
ฮะ
ครับ
ฮะ
ผมขอทดสอบได้ครับว่าผมมือขึ้นหรือมือตกตอนนี้
ขึ้น
คุณบอล
ขอสายสามครับ
สายสามฮะ ผมว่าหน้าเหมือนแฟนคุณนะเนี่ยดูสิ
เอาอีกแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
คุณคล้ายๆเหมือนกันนะ
หน้าเหมือนป่ะ
เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
น้องเดี๋ยวคืนนี้ไปด้วยกันนะจ๊ะ
หรือว่าเขาจะมาจีบแฟนคุณ
เอาสิยกให้
ปลดเปลื้องภาระเลย